หัวข้อเรื่องอิริยาบถสี่ที่กระผมจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของวิปัสสนาญาณทำหน้าที่เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมเกี่ยวกับอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองของความเห็นส่วนตัวที่กระผมมองเห็นว่า พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอันหมายถึงอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนที่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางอยู่ที่ความรู้แจ้งพระสัทธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นที่ในความหมายของอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนในครั้งนี้ วิปัสสนาญาณผู้มองเห็นอิริยาบถทั้งสี่ประการสามารถตรวจสอบได้จากพระสัทธรรมในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคข้อที่275หน้าที่217ซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้ทราบจุดเริ่มต้นอย่างนี้ขอรับ ภิกษุเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดิน ทรงแสดงให้ทราบต่อไปอีกว่าเมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืน ทรงแสดงให้ทราบว่าเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่ง แล้วในท้ายที่สุดครับเมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอน ขั้นตอนของการทำความเข้าใจในหัวข้อเรื่องอิริยาบถสี่เมื่อนำมาเทียบเคียงกับพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคข้อที่275หน้า217ที่ตรงนี้ ระหว่างอิริยาบถยืนกับอิริยาบถเดินซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงให้ทราบที่ตรงนี้ เสมือนหนึ่งว่ามีข้อขัดแย้งอยู่ที่ตรงนี้ครับผม อยู่ที่อิริยาบถเดินกับอิริยาบถยืนซึ่งความหมายของคำว่ายืนในที่นี้กระผมเห็นว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับกิจหน้าที่ปหาตัพกิจ นั่นก็คือหน้าที่ที่จะต้องทำการสละละทิ้งหรือว่าปล่อยวาง ซึ่งวิปัสสนาญาณจะต้องมองเห็นความสำคัญเกี่ยวกับจุดยืนในพระพุทธศาสนาสามารถตรวจสอบได้จากพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทรงตอบปัญหาเทวดาว่าพระพุทธศาสนามีบทสรุปอยู่ที่สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายาติก็คือพระธรรมเทศนาทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นวิปัสสนาญาณจึงต้องมองเห็นหนทางสร้างความเข้าใจในหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ นั่นก็คือเรื่องของอิริยาบถเดิน แล้วก็ยืน นั่ง แล้วก็นอนเป็นจุดหมายปลายทางเพื่อให้เกิดการรู้แจ้งประจักษ์จริงในพระสัทธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งความหมายของปริญเยยกิจในที่นี้จึงหมายถึงเรื่องทั้งปวงจะต้องสอดคล้องกับอิริยาบถเดินหรือว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ส่วนภาพของปหาตัพกิจอันนี้หมายถึงเรื่องของพระธรรมซึ่งจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นในสมุทัยสัจจะ แล้วก็เป็นจุดยืนในพระพุทธศาสนาจะต้องสอดคล้องกับเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ส่วนกิจหน้าที่สัจฉิกาตัพกิจอันนี้ก็คือเรื่องของนาลังซึ่งหมายถึงความไม่ควรในนิโรธสัจจะหรือว่าเป็นอิริยาบถนั่งที่จะต้องสอดคล้องกับจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน รวมทั้งจุดหมายปลายทางของหน้าที่ภาเวตัพกิจนั่นก็คืออภินิเวสายาติอันหมายถึงเรื่องยึดมั่นถือมั่นในหัวข้อเรื่องมรรคสัจจะที่จะต้องนอนเนื่องอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นหัวข้อเรื่องอิริยาบถสี่ที่จะต้องมีความสอดคล้องกันกับหัวข้อเรื่องปรมัตถธรรมสี่อันหมายถึงเรื่องจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์และก็นิพพานปรมัตถ์เป็นจุดหมายปลายทาง ทุกท่านควรจะยึดมั่นถือมั่นภายใต้หัวข้อเรื่องมรรคสัจจะซึ่งเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็จะพาให้เดินไปสู่จุดหมายปลายทางคือพระนิพพานปรมัตถ์ได้ประสบผลสำเร็จ หรือว่าทุกท่านมองเห็นว่าเป็นเรื่องไม่บังควรที่ภายในนิโรธสัจจะอันเป็นเรื่องของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นั่นก็คือไม่บังควรจะยึดมั่นถือมั่นที่ในรูปปรมัตถ์ มีปรากฏชัดทางทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายลงสู่หทัยรูปทางทวารใจ ซึ่งส่วนนี้คือจุดหมายปลายทางของพระนิพพานภายใต้หัวข้อเรื่องมรรคสัจจะ โดยมีวิปัสสนาญาณทำหน้าที่เป็นผู้มองเห็นพระนิพพานอยู่ที่ภายในอิริยาบถบัพพะ แล้วก็มีจุดเริ่มต้นปรากฏเกิดขึ้นมาว่าทุกขสัจจะเป็นเรื่องของอิริยาบถเดิน ส่วนสมุทิยสัจจะนี้เป็นอิริยาบถยืนเสมือนหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงหยิบยื่นจุดยืนในพระพุทธศาสนาอยู่ที่ภายในสมุทยสัจจะ ทำหน้าที่ปหาตัพกิจหรือว่าสละละทิ้งปล่อยวางโดยมีตัณหาเป็นผู้นำทาง จุดนี้คือความผิดพลาดโดยส่วนตัวของกระผมที่เคยมีการท่องบ่นถึงอาการยืนและอาการเดินนั่นก็คือเรื่องของจุดยืนในพระพุทธศาสนาจะอยู่ที่ภายในทุกขสัจจะ แล้วก็เห็นอาการเดินของตัณหาปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในสมุทัยสัจจะ เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาเพราะไม่อาศัยวิปัสสนาญาณในขั้นตอนของภาคปฏิบัติแล้วก็ขั้นตอนของภาคปฏิเวทะ ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาไม่มีความละเอียดรอบคอบที่ภายในอิริยาบถบัพพะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อก้าวสู่จุดหมายปลายทางมองเห็นการเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยอาศัยเรื่องราวของมรรคสัจจะมายึดมั่นถือมั่น เป็นปฏิปทาของพระอรหันต์ทุกท่านที่จะต้องมีการตรัสรู้ชอบตามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคภายใต้หัวข้อเรื่องพระนิพพานปรมัตถ์ แล้วก็มีโอกาสดับขันธปรินิพพานทุกท่านเป็นปริโยสานกัลยาณังหรือว่าความงามในท้ายที่สุดของพระพุทธศาสนาขอรับกระผม